วันนี้ผมเอเรเนเตอร์ มากับทีม 5 คนอินโคเกเซอร์เอรอสแล้วก็โฟเกตไทกะ
วันนี้เฮีย วัน
กับเอเรมันเดย์เอลแอลมันเดย์ยังไม่รู้มันชื่ออะไรเมื่อกี้ มันคิด
ไอ้เหี้ยไม่วันนี้สามคลิปแล้วเนี่ยวันนี้
<laughs> ไม่รู้อ่ะมันอัพได้ทีละวันละอันเท่านั้นเอง เนื่องจาก ถ้าผมจำไม่ผิดฝ่ายตรงข้ามเรเวนฟรอนต์นีโอสไตรเกอร์สปาร์คฟอนโค้ดโคโค่น่าจะทีมเดียวกันนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมเจอทีม ก็เลยอัด
วอตโคโค่นี่อยู่แรงค์2ครับเล่นเยอะครับแต่เล่นเก่งด้วยฮะ
น่าจะเก่งด้วย แต่เรเวนฟอนต์นี่เก่งแน่นอนนะ
เจอมาแล้วฮะ
เจอไหมล่ะ
กูยังไม่เคยเจอเลย
ไม่มันกิฟฟอนเดี่ยวสู้มึงไม่ได้ตอนเมื่อก่อนนะไม่รู้มันเก่งขึ้นขนาดไหน
เหรอเอากูเคยเจอมันด้วยเหรอวะ
เคยเมื่อตอนที่แบบเลเวลยังเฉลี่ยใกล้ๆกันเนี่ย
อ๋อ
คนที่มึงไม่เคยเจอโคโค่นู่น
แต่แม่ง เฮ้ยโคโค่กูน่าจะเคยเจอไม่ใช่เหรอวะ ไม่งั้นกูจะจำชื่อมันได้ไง
ไม่รู้รู้แต่ กูเจอมา3 รอบมั้ง
เราเลยจะจัดไทยเลนครับ ความจริงน่าจะจัดบนเหมือนเมื่อทุกครั้งนะแต่ช่างเถอะ
กิฟฟอนอยู่บนกับคาซึมิ
เฮ้ยไม่ต้องเกินไป
ใจร้อนใจร้อนรีบ ไม่ต้องดันหรอกไม่ต้องดันหรอก
โอ้ย โอ้โดนด้วย
เอาคลิปไปเลยกูโซนให้
ไม่กูจะลาแบบ ลาได้เท่านั้น
ก็ถึงบอกไงว่าเอาคลิปไปเลยกูโซนให้ ถึงตรงนี้แล้วดันเลยปะ
ไม่สองว่ากูอะทำไมวะ เป็นเพราะอะไร
ขาดคีปไปตัวหนึ่งวิ่งมาช้าไปเมื่อกี้
อี มา
อย่างที่คิดสปาร์คฟอนกับเลเวนฟอน
หลังป้อมเลยเว้ย เปิดไฟอังมันเปิดไฟอังไอ้เหี้ย เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เหน้ามา เฮ้ยคาซุมิก็มา อย่าวิ่งเข้าป้อมมันวิ่งออกวิ่งออก
เขาปรับเปลี่ยนแล้วครับ shift lane อย่างรวดเร็ว น่าจะ Skype กันด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่มาอีกริวจิ ไอ้เหี้ยเอ้ยตาย
โหเราไทยเลนเขา quad lane สู้เลยเว้ย <laughs> โหดมาก
เรียกแอเทนาเรามาช่วยดิ
รอก่อนนะ
อืม มี teleport หรือเปล่าล่ะ แต่ไม่เป็นไรยังไงกูก็ยืนได้
ไม่มี
เฮ้ยกูมาแล้ว ได้เข็มขัดมาแล้ว ถอดมึงหมดเลยฮะ
หมดละ
กลับเลยก็ได้คีบดันแล้ว เมื่อกี้กูไม่ได้อัพสองเหี้ยลืม
อยากได้1,600ก่อนไม่ใช่อะไร
เออ1,600ก็ได้โซนให้เลย ลองโดนจับ
ริวจีมาบังให้
เติมใต้
คาซึมิไปบน
เอากู
นายยังมึงรีบไปรีบมาเร็ว
มา
ไม่ต้องหรอกไปได้
ไม่ใช่ ได้มันไม่เอามาสาม มันขาป้อมเลยมันขาป้อม มันขาป้อม
เอาเลยนะ ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้สัตว์ ไอ้โยโดนป้อมยิงอยู่นะ
โอ้ยกูโดนป้อมยิง
ได้
บนหายบนหาย
กลัวมันมาเอากลับ
กูได้แล้วรองเท้ากับขวาน
เอเลม กลับเลยเดี๋ยวกูอยู่เองนั่นไงมาจริงด้วยกลับ
เป็นเป็ดกันเลยนะมึง กูดาวอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ไม่ให้มันขึ้นไปเก็บเวลบนนะวะ
ก็ตอนนี้
เฮ้ย
เอาคาซึมิไม่ได้เลยกิฟฟอนมาบังสตันครั้งที่สอง
เฮ้ยกูของน้ำกิฟฟอนมันเว้ย หรือมันยังไม่ได้กลับไปซื้อกูก็ไม่แน่ใจ กูมาเล่น
โอ้ย เจ็บโคตร
กูว่ากลับเพิ่มมึงอ่ะ กลับเลยกูอยู่คนเดียวได้ เดี๋ยวโยมาแล้ว จะโดนไซโคบอลพร้อมสตันมานะ แหมถ้าหก
แต่ที่แน่เขาเลนปั่นป่วนแล้วเอล แอลมันเดย์ได้ฟาร์มฟรีบ่อยมาก เพราะว่าเขาต้อง
ไอ้กิฟฟอนอยู่แถวนี้ด้วยระวัง
quad lane มาช่วยเลนล่าง
กูรอครบ3ก่อนค่อยบวก
combo AGI กับ กิฟฟอนครับสุดยอดมาก snare ให้ AGI stun นี่โคตรโกงอะ กิฟฟอนมา
เออกิฟฟอนมา ไอ้เหี้ยแม่งหกก่อนกูไอ้สัตว์อ้าวกูไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
ไอ้เหี้ยตายแล้ว
ตายละโดนไซโคบอล โอ้วิ่งถูกจังหวะ
เหี้ยแดดตอนดึงพอดีโอ้ยเหี้ยถ้ากูหกนะไอเทน่าตาย เนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือกูหกช้า
ตอนนี้สกอร์เท่ากันครับ6-6พอเขาทุ่มมา 4
เฮ้ยแต่เท่า นี้กูก็พอใจอย่างหนึ่งแล้วนะ
เฮ้ย
ตรงที่ไปต้องเจอค้อนเนี่ย
เอาควอดมาสู้ไตร
เป็นไรกูกลับมาพร้อมเลเวลจะ6พร้อมแม็ก
กิฟฟอน max แล้ว damage เพิ่มขึ้นใช่ไหม
ไม่
ลงมาแล้ว slow ลงมาแล้ว slow
อ๋อ
ได้ speed ตอนได้ speed วิ่งไม่ใช่เหรอ
ลงมาแล้ว slow เว้ย
speed วิ่งนั่นตัวอื่นแล้ว
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ ไอ้ลงมาแล้ว slow นั่นคนละอันกัน มึงอย่านำดิกูนำดิ
อ้าวเขาไม่เฝ้าเราอีกแล้ว ตอนนี้เขาเปลี่ยนใจเอาช็อตไปกลางแล้ว
เขากลับไปซื้อของเว้ยกลับไปซื้อของ โซนให้ ไม่รู้จับใครวะจับกิฟฟอนนี่แหละ มั่วมากครับ บอกว่ามั่วมากครับ มันอมตะอยู่เว้ย คาซึมิได้นะเว้ย กูแค่ยอมตาย อุ้ยเหี้ยเฉียวหัวเลย โอ้คาซึมิแม่งกดนั่นทันนี้ ไม่ได้
อ๋อ ดูเงี้ยตีป้อมให้แตกเลยไม่น่าเลย
กูนึกว่าจะได้คาซึมิเมื่อกี้
ไม่ได้มันติดป้อมกูกดยิงมันไม่โดน
แม่งสึก เอาป้อมได้ก็โอเคแล้ว
คาซึมิเล่นเล่นเสื้อไฟ
บิลลี่เดินไปดิ แต่มันแท้งสามนะ
เฮ้ย โอ้โห
กิฟอยู่ว่ะ
กระจุยไวมาก
เฮ้ยป้อมจะได้แล้วป้อมเดียว
เอจิมันตายไปแล้วโดนกิฟพุ่ม
เจอกิฟพาบิน
ไม่เป็นไรพวกเราสะกิดสะกิดกันไว้ก็ได้แล้ว ต้องการป้อมต้องการป้อม
ไปบนละ
ไม่ต้องสนใจกู กลับ แต่ต้องอยู่ตรงป้อมคนหนึ่ง สักคนหนึ่ง
จะมีคนมาคนยืนกันป้อมตอนนี้มันเล่นเป็น
กูเอง
กูไม่ค่อยจะไปล่างนะ
โอ้
ระวังด้วยมันวิ่งขึ้นไปสองตัว
กูแบบ skill เมื่อกี้ไม่โดนเลย ไม่กล้าเข้ากิฟฟอนแบบ กูอยู่ไหนกิฟฟอนมา หลายทีแล้วเนี่ยแบบ แค้นกูเหลือเกินกิฟฟอนอุ้ย
แรงกลางแล้วเมื่อไหร่จะได้วะไกลได้แล้ว ดีนะกลางเราไว้ใจได้
กลางเราชัวร์
เฮ้ยช่อนไปบนช่อนไปกลางละ
พิมพ์ดิพิมพ์ดิมันไม่รู้เรื่อง
ไอ้ถ้าบวกกันลองอาเทนานะอาเทนาเกตแม็ก
ยูจีมา
กิฟฟอนมาว่ะ
โอ้เวลามันวิ่งไม่โดนเลยเนี่ย
เป็นไรตายตาย เฮ้ยบนเหลือกิฟฟอนคนเดียวเว้ย ไอ้เหี้ยไม่ทนนี่หว่าไอ้สัตว์แม่ง ว้าไปล่าง โอ้เอายากอ่ะ
ต้องให้กูไปป่ะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องอยู่ล่าไปแล้ว
มึง ล่างมึงกด มึงดันคลิปชุดนั้นแล้วมึงก็ไป ช่วยแก๊งเลยก็ได้
อุ้ย แบงคีชุดนั้นแล้วไปกลางเลยโย เดี๋ยวคีก็ผลักให้เอง
สัตว์ชอนแรดเลย เฮ้ย เหี้ยบนก็จะแตกแล้ว ยังมาเอาป้อมว่ะเฮ้ยถอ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 ย ยังมาสี่สัตว์ โอ้ยเหี้ย เหี้ยไม่กล้าเข้าเลย โอ้โหเฮ้ยสไลด์หนีไม่ทันเลยครับ แม็กวะนั่นน่ะ ไอ้เหี้ยมันกดอันติมันกดอันติ
แม็กแล้ว
ถ้าชอนมาก็เล็งชอนก่อนก็ได้ สกอร์เราตามอยู่ กูเสือกไปตายสอง ขีบบนดันเว้ย
เอ้าเนี่ยแล้วทำไมอยู่ดีๆ กูเจอบั๊กอะไรเนี่ย
เฮ้ย ขีบล่างดัน
ถ้ามันไม่กันป้อมลดครึ่งเป็นอย่างน้อย ป้อมเกมนี้ยิงช้า
ยังไม่ได้กรอบไฟเลยขาด200
กิฟป้อนก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กลับไปเอามากกว่า
แต่มัน คิวเยอะกู
ลาป้อมนี้ให้ได้เลยกูไม่แย่ง
ไม่ต้องแล้วมึงเอาไปเถอะไม่ได้เกิดไวๆ กูจะเอาจากใครก็ได้ตังค์ จับมันยกกูได้แล้วหนึ่ง
เอาวอร์ดด้วยได้เวลาคุมโซละ
เฮียเอ้ยโดดผิด
ไม่ใช่จะได้เวลามันเลยเวลาแล้ว
ยัง
จะได้เวลาบอสแต่มันเลยเวลาเก็บวอร์ดแล้วไง คูล่าล่าง
ปักสองอันก็พอแล้ว ให้รู้ว่ามันวิ่งมันนะ
กลางเพียบเลย มันเอามาจับอัศนีเยอะ
มันจับมือไปแล้ว มันเอาสเปรย์มาเคลียร์วอร์ดว่ะ มันเอาสเปรย์มาเคลียร์วอร์ดว่ะ
เราได้ไม่ได้สเปรย์เลยนะ
ก็บวกเข้าไปงั้นน่ะก็บวกเข้าไปเลย
กูได้กรอบไฟแล้วแต่กูอยากขับไปซื้อก่อนนี้
กลับไปซื้อแล้ววิ่งมาก็ได้เดี๋ยวโซนไว้ก่อน มันไม่เข้า
เฮียโดนป้อมตีอีกไอ้สัตว์เลย
โอ้ยเยอะ
ไอ้เฮีย กี้จับแล้วแม่งไม่ลอยขึ้นไอ้เฮียริวจิสัตว์งงเลย ไอ้เฮียเมื่อกี้กูจับริวจิยกขึ้นไอ้เฮียแม่งไม่ลอยไอ้สัตว์ ดีนะมันยังตาย สวยงาม บอดยังอยู่
ไม่เจอไซบอกมาข้างหลัง หลอนเลยกูเมื่อกี้จะวิ่งหนีไม่ หนีก็ไม่ได้ตีก็ไม่ได้
วอลเมื่อกี้แรก2-2ใช่ไหม
แรง2-2
เฮียเมื่อกี้กูเซ็งเลยสัตว์กูจับเอจิยกขึ้นมาใช่ไหมแต่แอนิเมชันกูยังอยู่ที่พื้นเลยสัตว์
ริวจิไม่ใช่เอจิเอจิมันกู
เออ แม่งไป
ห้ากอง
ของ
ได้ประมาณ4 ได้
เกมนี้ซับฮะ
ดันบนนะ ล่างอีกคลิปอีกประมาณ1ชุดจะดันถึงป้อมเรา
เห็นละช็อนด้วย
อยู่กันได้ป่ะมึง
เฮ้ยค้าง
ติดคือ
บัคติดคือ
ออกเกมเลยมึง
ออกเกมเข้าใหม่
สุดยอดมากครับ
เดี๋ยวมันจะออกมาแถวๆนั้นด้วยมัน
โอ้สุดยอดทางเทคนิคอยู่ดีบัคติดคือ เจมครับแก้นี้เถอะ <laughs> ไอ้นี่เกม
แม่งแทงมาพร้อมกัน3คนเลย จะเอามันยังไง
เอาละครับกลับเข้ามาแล้วเดินไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ใช้ skill ไม่ได้เดินไม่ได้ warp ได้
ว่าไปแล้วเดินได้ป่ะ
เกม
ไม่ได้ เยี่ยมครับ GM ครับ
กด skill ได้อะไรไหมได้ไหม
ปล่อยระเบิดได้อย่างเดียวที่เหลือปล่อยไม่ได้
อะไรเป็น mobility ไม่ได้เลยอะดิ
ไม่ได้อะไรที่เคลื่อนไหวไม่ได้ ปล่อยเงาได้ปล่อยระเบิดได้ warp ได้
แล้วเวรละตัว carry เจ๊งเฮ้ยสองสเปรย์ตรงเนี้ย
ออกอีกรอบ โอ้ยจีกูจะสองอันเนี่ยอย่างนี้อัปเดตอัพไม่ได้วะ
ไม่อยู่นะ ถึงเราโดนได้กลางใช่ไหม แต่บนล่างเรายังยั้งพวกแม่งไว้อยู่
โอ้ยเอากลับเข้ามาอีกครั้งเดินไม่ได้เหมือนเดิมครับ อ่า โอ้โหบั๊กนี้ไม่รู้แก้ไงจริง
บางทีมันเข้ามันก็หายนะ
ไปปักตรงนี้หน่อยปักตรงนี้หน่อย บอร์ดอะ
อ๋อ เนี่ยผมคลิกรัวๆแล้วใช้ทุกอย่างแล้วไม่ได้ กดกลับบ้านก็ไม่ได้ด้วย
อืม
อ๋อ
เสียใจเลย
เกมนี้มันยอมแพ้แล้วนี่นะ
เฮ้ยมันเข้าป่าเรามันเข้าป่าเรา
คือความจริงสู้ต่อผมก็ไม่แพ้นะครับ นี่มันแบบ
อืม
รู้อยู่แล้วว่าสู้ได้อะ
มันยังไม่ รู้ท่าช็อตมันยังสเต็ปไม่ค่อยดีด้วยกูว่า
ซีออนไม่เก่ง กูคอมโบเดียวซีออนตายอยู่แล้วตัวได้เปรียบ เอจิมันถึงชอนอยู่แล้วไงไงก็ถึงให้มันไปหามึง
รู้แล้วรู้แล้ว กำลังวาร์ปกลับ
ผมจะลอง warp อีกทีนึง warp ที่ไม่ใช่ที่เดิมดูเมื่อกี้ผม warp ลงตัวเอง จะลอง warp ลงป้อม อีก1 นาทีถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้จะแก้ไงครับก็ขออย่างเดียวคือให้ GM หาทางแก้ bug ให้ได้ ผมไม่ได้ใช้แฟลชนะครับผมยังไงก็ เห็นเมาส์ว่าผมคลิกอยู่
ตึม
โอ้ยฝ่ายโซนดี
คาสมิเปล่าเฮ้ยนี่แหละกู
มีอันตีเปล่า
ตั้งดัก
ทำมิเกอร์ไม่ได้คามิท่า
อืม
น่าจะสตันก่อนมันมีวอร์ดเนี่ยเอาวอร์ดมันดิ
มึงเดินได้แล้วเหรอ
ไม่ได้
เฉีย
ออกไปแล้วปั๊บลงคลิป จะได้หรือไม่
คีบไหนวะ
แค่ย้ายที่ครับเดินไม่ได้อยู่ด
ไอ้
ี โอ้แม่เจ้า
ไอ้เหี้ยไอ้ตอนนั้นกูบักไอ้เจสัตว์
ลาวิสา โอ้ เสียดายโคตรตานี้ครับ โอ้ย
จำไว้นะครับบักคือครับ
บักคือครับ
แก้ด้วย
แก้เลยครับ
แค่ด่วนๆเลย
รีบแก้เลยครับ
เซ็งจอด
คืออาการมันจะเป็นแบบว่ามึง อะไรวะใช้ชูริเคนไปติดขื่ออะ
ทำมูฟอะไรก็ได้เข้าไปที่คือเข้าไปที่มุมไปที่เหลี่ยมอ่ะ
ยิงเข้าขื่อ
แล้วมันก็จะติดเดินไม่ได้เหมือนตัวเราไปซ้อนอยู่ในกำแพงที่เดินไม่ได้อ่ะ เออ ก็เท่านี้แหละครับเซ็งมาก สวัสดีครับ
อ้าว